เป็นว่า ภัยภัยที่หนีมาพ้นมันมีหลายมันมีหลายภัยด้วยกัน ที่เขาหนีพ้นมาได้ก็มีที่เขาที่เขาเนี่ยภัยตามธรรมชาติ มีอุทกภัย อัคคีภัย วาตภัย อุบัติภัยเนี่ยโดยเฉพาะ ส่วนมาก หันกันทุกวันเนี่ยที่ที่มันเดือดร้อน สังคมจังหวัดหรือไปถึงตัวสังคม ประเทศ ที่มันเดือดร้อนพระพุทธเจ้าแต่ศาสนาอื่นเป็นก็มีศีลเหมือนกันไม่ใช่ต้องปกติเนี่ยก็จะสอนเรื่องศีลเหมือนกันนะ แต่มันจะสอนไปในคนละแนว คนละอย่างจนทุกวันแล้วหลวงพ่อ มหาพุทธทาส หรือหลวงอาจารย์หลวงพ่อเป็นยันธาตุนะ จำบ่ผิดแต่เป็นเคยว่าบอกว่า ถ้าศีลธรรม มันมีศีลมันมีธรรมเนี่ยนะ หลวงพ่อมันมาอยู่วัดเนี่ยเป็นรักษาศีล มันเป็นความปกติ ทางทางกาย ปกติทางกายปกติทางกายอันนี้หมายถึงสมาธิ ข้อที่สามหลวงพ่อวันนี้บทใจปัญญา ปัญญาในของสตาทั้งหลาย ถ้า เรามีศีลธรรมกำกับเนี่ย เขาจะหันได้ว่าคนที่ผลิต อาวุธจากปัญญาเนี่ยมาจากปัญญาของคนคนนั้น แต่เขาผลิตมาเนี่ย
กุศลปนานยังกับปนานบอกคือนั่นล่ะ เออศพผู้เจ้ามันมันจะมีมัน เหมือนนานสานทีในปีไหนสิบปีสาวปีบางเตี่ยวมีเป็นน้ำแล้วก็มี ถอยหลังก่อนบอกบอกโป้นนะขยับออกมาก่อนขยับออกมาก่อน อ่าขยับออกมาก่อน อ่าขยับมา อ่าครับนะครับเจ๊แขกแค่ไหนครับละ
ลดลงมาเลยครับ เน้นละสามร้อย
เข้ากลุ่มออมทรัพย์กันนี่นะ
หมานึกกะเนาะ
ปัจจ กัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยโสนาติปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
สาธุ สามหมื่นวันพัดผืนคืนเหอเข้าไปพี่น้องบ่มีไผที่จักมาสื่อขอและต่อสัญญา พี่น้องถึงเขาจะมีหมอดีหมอดังพี่น้องจะได้ไปหวังเปิ่งครับเวลาถึงจำเป็นจะต้องพากจากเกหา มีสมบัติตั้งหลายพี่น้องทิ้งไว้ให้กับโลกาสิ่งนำพาติดตัวคนเฮามีส่วนและดีเลขาตลอดถึงพระสงฆ์องค์เณรท่านเจ้าทุกรูปกราบเรียนท่านประธานในพิธีครับท่านสมบ้านตลอดถึงบรรดาพี่น้องท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับซึ่งลำดับต่อจากนี้ไปครับในนามของลูกหลานตันเต้าของ สรีระสังขารของหลวงปู่หลวงพ่อของพระประพันธ์คำเล็กหรือสุภพาโลสุภพาโส สุภพาโลนะครับในวัยอาจารย์จันทร์ชัยวงศ์ท่านผู้ใหญ่บ้าน บ้านตรงยางครับ ซองเงินแพทย์ประจำตำบลเจซ้อนครับ เรียนเชิญครับวันตำบลเจซ้อนครับ เรียนเชิญผู้ช่วยสมพันธ์ สังขาราสัพสตานัตถิ สังขารทั้งหลาย อันปัจจัย ปรุงแต่งขึ้น เที่ยงแท้แน่นอนไม่มีกาย
สัพพังอาปาราทังคามาทาเมพันเต มายากตังบุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามิ
กันเพื่อเป็นเป็นบุญเป็นกุศลที่เขาได้ร่วมกันทรงสการตามคาบยังสรีระสังขารของอันท่านพระคุณเจ้าเป็นบุญเป็นกุศลพี่น้องได้ที่พี่น้องได้มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับเนาะ ซึ่งวันนี้นะครับทางเจ้าภาพทางทายาทเขายังได้รับ เมตตาจิต จากตังสลาบอกไฟ เอาบอกไฟมาจุดให้กับพระเจ้านะครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ที่ตัง ครับครับเอาวันนั้นจะเผาด้วยมือเองตนมือนะครับพี่น้อง ได้มาแต่งบอกไฟทำตามให้พระพุทธเจ้านะพี่น้องเป็นบุญเป็นกุศล แถมยังพอยังมีจันทุบาเจ้าตั้ง จังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอเชียงการบริหารส่วนตำบลท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันตลอดถึงพ่อค้าประชาชนกับข้าวกับปลาน้ำส้มน้ำหวานข้าวต้มขนมอย่างต่างๆในนามของลูกของหลานของปีของน้องของคณะสถาวัดบัน ตรงปิ่งบันกวยตรงปิ่งก็ขอได้ยกมือไว้ได้ไปมือสาวันใดจัดตาพี่น้องตำบลหัวเมืองเขามันสวยก็ขอให้ได้กินจิ้นกูขาบไม่ได้อดหลาบกูกำหนาพี่น้องอ่าเพื่อได้มีเงินมีคำก็ให้มีเป็นปันเป็นร้อยอ่าแสนเผาแม่ถอยรถรถเสียงเสียงไว้ไว้ปุ่นเลย ครับในนามของลูกหลานญาติพี่น้องครับก็ขอกราบขอบคุณท่านสสไพโรจน์ โรจน์สุนทรครับ ครับลูกหลานญาติพี่น้องนะครับสาธุพร้อมกันเนอะสาธุสาธุนะครับบุญกินบุญตานทั้งหลายเนอะ ครับ รถรับส่งพระสงฆ์เนอะนะที่ได้ รับผิดชอบนะส่งพระคุณเจ้านะ เตรียมรถนะให้พร้อมนะจะได้นะพระสงฆ์กลับวัด นะในโอกาสนี้อาตมาภาพนะเก้ากับผมอาตมาภาพในนามนะเจ้าอาวาส แล้วก็คณะสัตยาวัดตุ้งปิ้งนะขอกราบนะขอบพระคุณคณะสงฆ์ ทุกรูปทุกองค์ที่ได้มาเมตตา ประกอบพิธี ประชุมเพลิงสรีระซากศพ ของตุ๊ลุงประพันธ์ ปภัสสโรในโอกาสนี้ ขออนุโมทนาขอบคุณ คุณพ่อไพโรจน์ โรจน์สุนทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เทศบาลลำปาง ที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น อุบาสกอุบาสิกานักศีลนักบุญนักสังฆะที่ได้ เดินทางมาร่วมอนุโมทนาส่งสการตานคาบ ขออนุโมทนาขอบคุณคณะครู นักเรียน โรงเรียนเมืองปานพัฒนาวิทย์ คณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนบ้านช่วย เอาทุกท่าน ที่ได้ มาช่วยในส่วนของการจัดเตรียมพื้นที่ก็ดีเสิร์ฟข้าวปลาอาหาร อนุโมทนาขอบคุณกับคณะแห่ที่เดินทางมาจากอำเภอวังเหนือ มาแห่สร้าง สีสันสร้างความม่วนงันกันเล่าในงานอนุโมทนาขอบคุณครับศาลาบอกไฟ ที่เดินทางมาจากอำเภอแม่เมาะถือว่า มาร่วมกินร่วมตานส่งสการตานคาบ ในวันนี้ก็ถือว่า เป็นบุญเป็นกุศลนะที่พ่อแม่ออกศรัทธาเขาท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันนะประพฤตินะปฏิบัติบุญใด นะกุศลใดที่พ่อแม่คณะศรัทธาญาติโยมเขาท่านทั้งหลายได้ประพฤตินะร่วมกันในวันนี้ก็ขอ บุญกุศลนั้นนี่ได้ไปปกป้องคุ้มครองปกปักรักษา ให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัย นะอยู่นะก็ขอให้มีใจไปก็ขอมีโชคลาภนะปราบแพ้ชนะข้าศึกศัตรูทั้งมวล ในนามของนะลูกหลาน ญาติพี่น้องนะคณะศรัทธาวัดทุ่งปิ้ง ในนามของ ท่านพ่อกำนันนะเอกวิทย์กามาศนะกำนันตำบลหัวเมือง ก็ขออนุโมทนานะขอบคุณกับของบุญของกุศลที่ทุกท่าน ได้ร่วมกันนะมาส่งสการตานคาบในวันนี้ อนุโมทนาในของบุญของกุศลมาณโอกาสดีโดย ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเด้อขอพี่น้องได้เดินตาเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ให้ได้ถึงจุดหมายปลายทาง ได้ยกมือไว้ไปเมื่อสาขอบขอบคุณทางคุณพ่อสุนทรหันเถิดพอไพโรจน์รถสุนทรหลวงคุณพ่อสวยโรจน์รถสุนทร พร้อมทั้งคณะนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านขอพี่น้องได้เดินตาเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ